สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมา present โครงงานคณิตศาสตร์ หัวข้อเรื่อง การสำรวจการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้นะครับ 1. นายกิฏิกร ไตรปิฎก เลขที่ 19 2. นายกิตติพงศ์ ยังกิจการ เลขที่ 22 3. นางสาวนันทวัน พงศ์อริยมงคล เลขที่ 27 4. นางสาวพิชชาภา เคนสุโพ เลขที่ 28 5. นางสาวญาณี อุดมรักษ์ เลขที่ 29 และ 6. นางสาวดรุณี เพชรน้อย เลขที่ 37 ต่อมาเราจะมารู้จักที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้กันนะครับ เนื่องจากอยากทราบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นิยมรับประทานอาหารกลางวันใดมากที่สุด ทางคณะผู้จัดทำจึงได้ทำโครงงานนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะทำการสำรวจว่าแต่ละคนชอบรับประทานอาหารใดบ้าง และส่วนมากนิยมรับประทานอาหารกลางวันใดมากที่สุด วัตถุประสงค์ในการทำโครงงานนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการหาปริมาณเชิงร้อยละ 2. เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการทำงานเป็นกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเรียนรู้ร่วมกัน 3. เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และ 4. เพื่อให้ผู้จัดทำมีทักษะและความสามารถในการทำโครงงาน ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้รู้ว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นิยมรับประทานอาหารกลางวันได้มากที่สุด 2. นักเรียนได้รู้จักและเข้าใจการหาปริมาณเชิงร้อยละ 3. นักเรียนมีทักษะในการทำโครงงานเป็นกลุ่ม ต่อมาเราจะมาดูวิธีการดำเนินการกันนะครับ 1. ประชุมปรึกษาหาหัวข้อโครงงานคณิตศาสตร์ 2. ศึกษารูปแบบโครงงาน 3. เลือกหัวข้อโครงงานที่น่าสนใจ 4. ศึกษาเนื้อหาทำแบบสำรวจ 5. สรุปผลการค้นคว้า และ 6. จัดทำรูปแบบโครงงานและนำเสนอโครงงาน สรุปผลการค้นคว้าได้ดังนี้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 นิยมรับประทานข้าวแกง 18 คน ก๋วยเตี๋ยว 18 คน สุกี้ 16 คน ม.5/2 ข้าวแกง 30 คน ก๋วยเตี๋ยว 10 คน สุกี้ 12 คน ม.5/3 ข้าวแกง 20 คน ก๋วยเตี๋ยว 13 คน สุกี้ 16 คน ม.5/4 ข้าวแกง 18 คน ก๋วยเตี๋ยว 17 คน สุกี้ 15 คน ม.5/5 ข้าวแกง 20 คน ก๋วยเตี๋ยว 15 คน สุกี้ 15 คน และ ม.5/6 ข้าวแกง 29 คน ก๋วยเตี๋ยว 9 คน และสุกี้ 12 คน รวมแล้วนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นิยมรับประทานอาหารข้าวแกงมากที่สุดเป็นอันดับ 1 สุกี้เป็นอันดับ 2 และก๋วยเตี๋ยวเป็นอันดับ 3 โดยนิยมกินข้าวแกงทั้งหมด 135 คน คิดเป็นร้อยละ 44 สุกี้ทั้งหมด 86 คน คิดเป็นร้อยละ 27 ก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด 82 คน คิดเป็นร้อยละ 26 กลุ่มของผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ